ทำไม อาจารย์ถึงตัดสินใจมาสอนพวกเราคะ อ๋ออันนี้ไม่ได้เต็มใจมา อันนี้จำใจมานะ ล้อเล่นล้อเล่น ทำไมอาจารย์ถึงมีความรู้เรื่องนี้เยอะจังครับก็ศึกษา การศึกษาเป็นเรื่องสำคัญเหมือนวันนี้เรามาอยู่ที่ม หนึ่งมสองมสามได้ เรามีความรู้ป หนึ่งไหมป หนึ่งเรามีความรู้ไหม อ้าวทำไมไม่มีไม่มีแล้วมึงมาเป็นม หนึ่งได้ยังไงอ่ะ ก่อนที่เราจะมาเป็นม หนึ่งเราต้องผ่านป หนึ่งมายัง ผ่านป สองมายังป สามผ่านยังป หกผ่านยังเราจึงเป็นม หนึ่งใช่ไหมคำถามคือตอนนี้เรามีความรู้ของตอนป หกไหม อ้าวทำไมไม่มีอ่ะ อ๋อลืมหมดแล้วอ๋อ มึงมาเรียนกันทำไมถ้าเรียนแล้วลืมใช่หรือเปล่า โอ้กูอายแทนครูหมดเลยเนี่ยนะ กูไปต่อไม่เป็นเลยใช้คำว่าลืมหมดแล้วเนี่ยนะ คือเราทุกคนเนี่ยเราจะมีความรู้อาถามใหม่ เด็กม หนึ่งมีความรู้เรื่องม หนึ่งไหมตอนนี้ อ้าวไม่มีด้วย นี่มึงเรียนหนังสือกันทำไมทั้งนั้นน่ะไม่มีความรู้อะไรเลยเนี่ย เรามีความรู้เรื่องการกินข้าวไหม ใครว่าไม่มี ไม่มีแล้วทำไมมึงอ้วนอ่ะ ใช่เปล่า เรามีความรู้เรื่องการกินข้าวไหม มีใช่ไหมเรามีความรู้เรื่องการใส่เสื้อผ้าไหม มีเรามีความรู้เรื่องสีไหม สีเสื้อผ้าเนี่ยรู้ไหมว่านี่ใส่สีอะไรอยู่ รู้ใช่ไหม แสดงว่าเรามีความรู้ในเรื่องใดเรื่องหนึ่งแล้วเราจะมีความรู้ได้ว่านี่เรียกว่าขาวเรียกว่าแดงเรียกว่าดำเรียกว่าพัดลมเรียกว่าอาคารเรียกว่าหลอดไฟเราเรียกสิ่งเหล่านี้ได้เพราะเราต้องเรียนรู้มันมาก่อนถูกต้องไหม ถ้าเราไม่เคยเรียนรู้สิ่งเหล่านี้เราจะรู้สิ่งเหล่านี้ได้ไหม ไม่ได้ ดังนั้นเราต้องมีการเรียนรู้คำถามคือทำไมอาจารย์ถึงรู้เรื่องพวกนี้เพราะอาจารย์มีการศึกษาเล่าเรียน ศึกษาจากตำรับตำรามีการอ่านจากหนังสือมีการได้ยินได้ฟังมีการจดการจำมาแล้วจึงนำมาบอกสอนได้ ทำไมอาจารย์ถึงตัดสินใจในการมาสอนพวกเรา สิ่งสำคัญที่สุดก็คือเพราะอาจารย์เห็นว่าเรายังไม่มีความรู้เรื่องพวกนี้ซึ่งมันเป็นความรู้สำคัญในการใช้ชีวิตของพวกเรากันเองให้มีความสุขเป็นความรู้ที่นอกจากตำรับตำราในการเรียนการสอนในโรงเรียนเป็นความรู้ที่เป็นคุณธรรมจริยธรรมที่ทำให้พวกเราเนี่ยรู้แล้วจะได้ไม่ต้องไปเบียดเบียนเดือดร้อนคนอื่นไม่เบียดเบียนเดือดร้อนตนเองไม่เบียดเบียนเดือดร้อนต่อใครแล้วจะเป็นการใช้ชีวิตของตัวเองเนี่ยมีความสุขอยู่ในปัจจุบันขณะ ดังนั้นอาจารย์จึงตัดสินใจมาสอนโดยหลักธรรมะของพระพุทธเจ้านี่คือเหตุผลเพราะเรายังไม่รู้อาจารย์จึงขวนขวายในการสอนให้พวกเราเนี่ยรู้มากขึ้นแล้วทำไมพวกเราต้องรู้ถ้าพวกเราไม่รู้ในหลักเกณฑ์หลักการของคุณธรรมจริยธรรมเหล่านี้เราจะเดินไปสู่ความเห็นผิด เห็นผิดว่าอะไรเห็นผิดว่าการฆ่าสัตว์สามารถทำได้การลักทรัพย์สามารถทำได้การประพฤติผิดในกามสามารถทำได้การพูดโกหกสามารถทำได้การดื่มสุราสามารถทำได้อันนี้เรียกว่าความเห็นผิด ถ้าไม่มีคำสอนพระพุทธเจ้าเราจะไม่สามารถพัฒนาตัวเองให้ดีขึ้นกว่าเดิมในปัจจุบันขณะได้ เมื่อเราทำผิดศีลจะเดินไปสู่อะไร จะเดินไปสู่การทำผิดพลาดในการใช้ชีวิตอีกมากมาย เช่นบางคนเนี่ยไปติดยาเสพติด ยาเสพติดต่างๆนานาที่เรารู้จักกันดีบุหรี่เอ่ยเหล้าเอ่ยหรือสารเสพติดให้โทษต่างๆเอ่ยที่เดินไปสู่ความประมาทนำไปสู่ความตายของชีวิตเราเองเนี่ยถ้าเราไม่มีคุณธรรมจริยธรรมเหล่านี้เราจะเดินไปสู่ความเห็นผิดไปหาที่พึ่งที่เราคิดว่ามันจะสามารถพึ่งได้บางคนเนี่ย ขาดเขาเบาปัญญาเพื่อนเนี่ยล่อลวงว่าเฮ้ยตัวเนี้ยมันไปสามารถวิธีการแก้ไขความทุกข์ในชีวิตได้นะสามารถทำให้เราเนี่ยมีความสุขได้ด้วยการไปอะไรไปเสพยาเมาไปดื่มสุราไปดื่มบุหรี่ หรือไปสืบไปไปเสพติดสารเสพติดให้โทษต่างๆกันนะ เนี่ยเป็นความเห็นผิดเราคิดว่าสิ่งเหล่านี้จะสามารถแก้ไขความทุกข์ในชีวิตเราได้ อันเนี้ยเรียกว่าการซ้ำเติมตัวเองให้แย่ขึ้นกว่าเดิม คนติดยาเสพติดในประเทศเราเนี่ยหรือในโลกเราเนี่ยเมื่อใครก็ตามเข้าไปติดแล้วเนี่ยสภาพไม่ดีสักคนเลยนะหมดเนื้อหมดตัวเป็นหนี้เป็นสินขโมยเงินทำลายทำร้ายผู้อื่นทำลายทำร้ายตัวเองดังนั้นเราอย่าไปมีความผิดพลาดแบบนั้นนั่นคือเหตุผลว่าทำไมอาจารย์จึงต้องออกสอนตามโรงเรียนออกสอนตามมหาวิทยาลัยออกสอนตามสถานที่ต่างๆเพราะอะไรเพราะว่าพวกเราเนี่ยอาจจะยังมีความเห็นผิดยังเข้าใจสิ่งต่างๆนานาในการใช้ชีวิตเนี่ยไม่ถูกต้องอาจารย์จึงต้องออกมาสอนให้พวกเราเนี่ยมีความเห็นอย่างถูกต้องเราจะได้เดินไปในทางที่ถูกต้องไม่ได้เดินไปในทางเห็นผิดนี่คือเหตุผลและเจตจำนงที่สำคัญ